สวัสดีครับนักเรียน นะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันแม่แห่งชาติเนาะนะครับเป็นวันพฤหัสบดีที่ 12 สิงหานะครับ เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับ ทางเรียนก็เลยให้นะครับ เด็กๆได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่เนาะแล้วก็ นะครับคุณครูได้ส่งคลิปวิดีโอให้เด็กๆนะครับ เพื่อเป็นการเรียนนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะนะครับ เด็กๆรู้ไหมว่าวันแม่นะครับ วันแม่แห่งชาตินะครับ เนาะก่อนอื่น นะครับครูขออนุญาตนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ คุณแม่นะครับ คุณแม่ของเด็กทุกท่านนะครับ ที่ เนาะได้ มีเด็กๆนะครับ ที่น่ารักนะครับ มาเป็นลูกศิษย์นะครับแล้วก็ขอให้คุณแม่ทุกท่านนะครับ มีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงเนาะแล้วก็อยู่กับ น้องๆอยู่กับเด็กๆนะครับ เอาไปเป็นนานๆนะครับโอเคนะครับ เด็กๆก็นะครับไหนๆเราก็เรียนเรื่องพืชดอกกันแล้วนะครับ เราเรียนเรื่องดอกไม้กันแล้วนะครับ เด็กๆถ้าสมมุติว่าถึงวันแม่แล้วเราจะไม่พูดเลยก็คงจะไม่ได้นะครับ เนาะก็คือนะครับวันแม่เนี่ยนะครับเด็กๆพอจะรู้ไหมครับว่าดอกประจำวันแม่ ดอกไม้ประจำวันแม่คือดอกอะไร นะครับ ถูกต้องเนาะก็คือดอกมะลินั่นเองนะครับเนาะดอกมะลินะครับ เด็กๆเคยเห็นดอกมะลิไหมนะครับครูเชื่อว่าหลายๆคน ต้อง ทุกคนน่าจะเคยเห็นนะครับเนาะดอกมะลินะครับมาดูกันนะครับเนาะวันนี้ขออนุญาตนะครับเป็น special นิดหนึ่งเป็นพิเศษนิดหนึ่งนะครับ สักครู่นะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็อยากให้เด็กๆนะครับ ถ้ารู้แล้วก็ดีมากนะครับเนาะแต่ถ้าใครยังไม่รู้ก็นะครับ เรามาเรียนรู้กันวันนี้ สักครู่นะครับมีปัญหานิดนึง โอเค นะครับมาดูกันนะครับดอกมะลิคืออะไร นะครับใครเคยเห็นดอกมะลินะครับ ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับ ดอกมะลิเขาบอกว่าดอกมะลิเนี่ยนะครับ ถือเป็นนะครับไม้มงคลที่มีมาตั้งแต่โบราณ ว่ากันว่าครับดอกไม้ชนิดนี้เป็นดอกไม้ประจำองค์พระนารายณ์ นะครับพระนารายณ์นี่เป็นเทพเจ้าของศาสนาฮินดูเนาะ นะครับ นอกจากนี้นะครับ นอกจากนั้นผู้คนส่วนใหญ่นะครับยังนิยมนำเอาดอกมะลิเนี่ยนะครับ มาใช้เป็นเครื่องสักการะบูชาพระ นะครับด้วยกลิ่นหอมเย็นและสีขาวบริสุทธิ์ของดอกมะลิเชื่อกันว่านะครับ บ้านใดที่ปลูกต้นมะลิเอาไว้ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของบ้านนะครับ ตะวันตกเฉียงเหนือของบ้าน นะครับจะส่งเสริมให้คนในบ้านเนี่ยได้รับความปรารถนาดีเป็นที่รักนะครับและเป็นที่คิดถึงของคนทั่วไปนะครับคืออันนี้ก็เป็นความเชื่อเนาะความเชื่อของคนสมัยก่อนนะครับ เนาะแต่ก็ถามว่ามะลิมีประโยชน์ไหมก็มีใช่ไหมครับถ้าสมมติว่า มีดอกนะครับเราก็จะสามารถนำดอกเนี่ยนะครับนะสมัยครูเด็กก็ยังเคยเห็นคุณปู่คุณย่าของครูเนาะเอาดอกมะลิเนี่ยนะครับมาแช่น้ำนะครับแช่น้ำแล้วก็น้ำนั้นจะมีกลิ่นหอมเนาะนะครับ นะครับ แล้วเขาบอกว่าอีกครั้งนะครับยังทำให้คนในบ้านเนี่ยมีจิตใจบริสุทธิ์นะครับรู้จักกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณนะครับซึ่งเป็นที่ทราบกันว่าดอกมะลินั้นเป็นดอกนะครับดอกไม้ประจำวันแม่แห่งชาติด้วย นะครับก็คือคนเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเขาก็เวลาที่เขาร้อยพวงมาลัยหรือร้อย นะครับร้อยพวงมาลัยหรือทำอะไรต่างๆนะครับที่จะเคารพผู้ใหญ่เคารพผู้มีพระคุณหรือเคารพพ่อแม่เนี่ยนะครับเขาจะใช้ดอกมะลิเป็นส่วนประกอบนั่นเองเพราะว่าความที่ดอกมะลิมันเป็นสีขาวเนาะนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมนั่นเอง นะครับก็เหมาะกับเครื่องบูชาพระหรือว่าเครื่องบูชานะครับพ่อแม่บูชาผู้มีพระคุณนะครับ ต่อไปนะครับเนาะเราจะมาทำความรู้จักกับนะครับดอกมะลิในเชิงวิทยาศาสตร์บ้างนะครับ ชื่อวิทยาศาสตร์ของดอกมะลินะครับก็คือ Jasminum นะครับ sambac นะครับเนาะ Jasminum sambac ก็คือนะครับหรือเรียกสั้นๆว่า Jasminum นั่นเองนะครับ Jasminum นะครับเป็นชื่อทางวิทยาศาสตร์ของดอกมะลิ นะครับส่วนชื่อวงนะครับก็จะเป็น Orchidaceae นะครับ Orchidaceae เนาะแล้วก็ชื่อพื้นเมืองก็จะมีหลายชื่อนะครับก็แล้วแต่แต่ละที่แต่ละถิ่นฐานเนาะที่เขาจะเรียกกันนะครับไม่ว่ามะลิลานะครับเนาะหรือข้าวแตกนะครับเตียมูนนะครับมะลิมะลิขี้ไก่นะครับมะลิซ้อนมะลิป้อมนะครับมะลิหลวงเป็นต้นเนาะ นะครับชื่อสามัญนะครับก็คือ Arabian jasmine นะครับ jasmine Arabian jasmine นะครับเป็นชื่อสามัญอันนี้ก็จะเป็นนะครับชื่อทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ชื่อวงชื่อสามัญของดอกมะลินั่นเอง นะครับ ต่อมานะครับมาดูกัน นะครับ ลักษณะของดอกมะลิเนาะลักษณะของต้นมะลินะครับเขาบอกว่าต้นมะลิเนี่ยมีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมอยู่ในแถบประเทศเอเชียนะครับเช่นอินเดียข้ามมหาสมุทรอาระเบียนะครับเห็นไหมมีอินเดียด้วยนะครับนักเรียนรู้ไหมว่านะครับ วัฒนธรรมกำหนดประเพณีศาสนาหรืออะไรก็ตามนะครับเราได้รับ อิทธิพลมาจากอินเดียเป็นจำนวนมากเลย นะครับไม่ว่าจะศาสนาพราหมณ์ฮินดูศาสนาพุทธหรือศาสนาอะไรก็ตามนะครับส่วนใหญ่จะ กำเนิดที่อินเดียนะครับเนาะเขาบอกว่าเป็นประเทศแห่งความที่จะเป็นประเทศจุดกำเนิดศาสนานะครับโดยนะครับมาเข้าเรื่องต่อเนาะเขาบอกว่าโดยจะเป็นพุ่มจะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กนะครับถึงขนาดกลางนะครับเป็นทรงพุ่มมีใบแน่นนะครับมีความสูงประมาณ5ฟุตนะครับ5ฟุตก็1ฟุตมี30เซน5ฟุตก็ประมาณ150เซนนะครับหรือเมตรครึ่งนั่นเอง นะครับแต่กิ่งก้านสาขาออกรอบๆลำต้นขยายพันธุ์ด้วยวิธีปักชำนะครับในช่วงฤดูฝนเป็นวิธี การที่ดีที่สุดนะครับก็คือทำในฤดูฝนเพราะว่าเรามีความชื้นนะครับแล้วมันก็จะสามารถทำให้ วิธีปักชำเนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้นนะครับและวิธีตอนกิ่งนะครับเป็นวิธีที่ใช้ได้ผลดีนะครับ การเจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนซุยนะครับและเป็นไม้เป็นพันไม้กลางแจ้งนะครับก็คือชอบปลูกกันกลางแจ้งชอบแดดจัดนั่นเองการให้น้ำมากเกินไปนะครับจะทำให้ออกดอกน้อยลงนะครับและการตัดแต่งใบภายหลังนะครับการออกดอกชุดใหญ่จะทำให้นะครับการออกดอกดีขึ้น นะครับทั้งจำนวนแล้วก็ขนาดดอกด้วยนะครับดังนั้นนะครับใครปลูกมะลิเนาะนะครับถ้ามันใบมันแก่แล้วนะครับก็ต้องตัดแต่งหน่อย นะครับเพื่อจะได้ดอกที่มันใหญ่ขึ้น อันนี้ก็จะเป็นภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับนักเรียน เนาะอันนี้ก็จะเป็นภาพต้นมะลินะครับที่เด็กๆน่าจะเคยเห็นกัน นะครับแต่อันนี้เป็นต้นมะลิที่สูงมากเลยนะเนี่ยนะครับ ต่อมามาดูใบของมันนะครับเขาบอกว่าใบของมะลิเนี่ยนะครับเรียงตามตรงเรียงตรง นะครับใบออกเรียงตรงข้ามก็คือนะครับสมมติมีกิ่งหนึ่งกิ่งนะครับก็คือใบมันจะออกผลตรงข้ามเลยนะครับออกมาเป็นคู่ๆเลยนะครับเป็นใบประกอบแบบขนนกนะครับมีใบย่อยใบเดี่ยว นะครับใบย่อยใบเดียวนะครับลักษณะของใบเป็นรูปไข่รูปวงรีแล้วก็รูปขอบขนานนะครับหรือรูปมนป้อมนั่นเองนะครับปลายใบแหลมนะครับโคนใบมนนะครับซ้อนเข้าหากันนะครับส่วนขอบใบเรียบไม่มีหยัก ใบมีขนาดกว้างประมาณ 3-5 เซนติเมตรนะครับและยาวประมาณ 6-10 เซนติเมตรแผ่นใบเรียบนะครับ เรียบมันด้วยนะครับเป็นสีเขียวแก่ นะครับที่ท้องใบนะครับเห็นเส้นใบได้ชัดเจนนะครับ เส้นใบมีขนาดใหญ่นะครับมีประมาณ 4-6 คู่มี 4-6 คู่เลยนะครับก้านใบมีขนาดสั้นมากนะครับและมีขนนั่นเอง มาลองดูซินะครับ อันนี้นะครับคือใบของดอกมะลินะครับนักเรียนอันนี้คือใบของดอกมะลิ เนาะเด็กๆน่าจะเคยเห็นนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราพูดลำต้นพูดใบมาแล้วนะครับเรามาดูซิดอกมะลิเป็นมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับตรงตามที่เราเข้าใจหรือเปล่าเนาะเขาบอกว่าดอกมะลิเนี่ยนะครับออกดอกตามซอกใบนะครับและปลายกิ่งนะครับลักษณะของดอกมีทั้งดอกซ้อนนะครับแล้วก็ดอกไม่ซ้อนนะครับดอกซ้อนเราจะเรียกว่ามะลิซ้อนนะครับนักเรียนจะเคยได้ยินเนาะคำว่ามะลิซ้อน นะครับส่วน ดอกที่ไม่ซ้อนนะครับ จะเรียกว่ามะลิลานะครับ ถ้าซ้อนเรียกมะลิซ้อนนะครับ ถ้าไม่ซ้อนเรียกมะลิลานะครับ โดยทั้งสองชนิดเนี่ยนะครับ จะเป็นดอกสีขาวมีกลิ่นหอมนะครับ ซึ่งดอกมะลิลาจะมีกลิ่นหอมมากกว่าดอกมะลิซ้อนนะครับ ขนาดของดอกเมื่อบานเต็มที่จะมีขนาดความกว้างประมาณ 2-3 เซนนะครับ ดอกมะลิลานะครับ ปลายแยกนะครับ เป็นประมาณ 8-5 กลีบหนึ่งค่าดอกของมะลิลานะครับ จะมีกลีบดอกประมาณ 5-8 กลีบนั่นเองนะครับโคนกลีบนะครับโคนกลีบดอกเนี่ยจะเชื่อมกันเป็นหลอดยาวนะครับ ประมาณ 1.5 เซน ดอกที่อยู่ตรงกลางนะครับ จะบานก่อน ดอกที่อยู่ตรงกลางจะบานก่อน แต่ละดอกจะมีกลีบเลี้ยงเป็นหลอดสีเขียวนะครับ อมสีเหลืองอ่อนเนาะส่วนปลายนะครับ จะเป็นเส้นนะครับ ปลายแยกจะเป็นเส้นมีเกสรเพศผู้นะครับสองก้านติดกับกลีบดอกนะครับ ในหลอดสีขาว และมักไม่ติดผลนั่นเองนะครับ ก็คือจะไม่มีผลมีแค่ดอกนั่นเองนะครับ แล้วมันไม่มีผล นะครับมาดูรูปร่างของดอกมะลิกันนะครับอันนี้ก็เป็นดอกมะลิเนาะที่มันยังไม่บานเลยนะครับเนาะมันยังไม่บานมันยังตูมอยู่เลยนะครับ แบบนี้เขานิยมนำมาร้อยพวงมาลัยนั่นแหละเด็กๆนะครับ นะครับ เด็กๆคงได้รู้จักดอกมะลิกันไปแล้วนะครับ เบื้องต้นเนาะนะครับ เด็กๆสามารถหาข้อมูลหรือว่านะครับ ศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมได้ในอินเทอร์เน็ตมากมาย นะครับเนาะก็นะครับเป็นดอกมะลินะครับ ดอกมะลิก็เป็นดอกประจำวันแม่แห่งชาติของประเทศไทย นะครับ นะครับ จากนั้นนะครับเราลองมาเข้าสู่นะครับ เข้าสู่เนื้อหาของเราหน่อย นะครับ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนนะครับ ได้เรียนเกี่ยวกับโครงสร้างของดอกองค์ประกอบของดอกไปแล้วนะครับเนาะครูถามเด็กๆก่อนนะครับ เนาะดอกประกอบด้วยนะครับ อะไรบ้างนะครับ ดอกประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ เนาะก็ดอกประกอบด้วย4ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกก็คือกลีบเลี้ยงถูกไหมนะครับ ที่เรา ได้ทำกันไปเมื่อกิจกรรมที่แล้วนะครับกลีบเลี้ยงก็คือเอาไว้ประคองดอกชูดอกนั่นเองนะครับ ต่อมาก็คือกลีบดอกนะครับกลีบดอกก็จะมีทำให้ดอกไม้เนี่ยมีสีสันเนาะแล้วก็ช่วยล่อแมลงมาผสมพันธุ์ นะครับ ต่อไปก็คือกลีบอะไรครับคือเกสรอะไรครับเกสรเพศผู้นะครับ เกสรเพศผู้เนี่ยจะมีนะครับ มากกว่าเกสรเพศเมียถ้าอยู่ในดอกเดียวกันนะครับเนาะแล้วก็เกสรเพศเมียนะครับ ก็จะมีหน้าที่ผลิตไข่นั่นเองนะครับนักเรียนจำไว้ให้ดีเลยนะครับ4องค์ประกอบนะครับองค์ประกอบคือ4องค์ประกอบหรือ4ส่วนนะครับเนาะซึ่งแต่ละส่วนเนี่ยก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับเนาะ มาดูกันนะครับ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ เนาะเขาบอกว่า1นะครับนำกระดาษสีนะครับนำกระดาษสีดำอย่างเรียนเห็นไหมนะครับอันนี้เป็นสีดำเนาะเป็นกระดาษสีดำนะครับเขาบอกว่ามาปิดบริเวณกลางใบของต้นข้าวโพดก็คือเลือกต้นข้าวโพดมาหนึ่งต้นครับแล้วก็เขาก็เอากระดาษสีดำเนี่ยมาปิดกลางใบนะครับถ้าให้นักเรียนเดานักเรียนคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้น นักเรียนคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้น โอเคนะครับเนาะก็คือมันจะไม่มีการสังเคราะห์แสงบริเวณที่เราเอาอะไรครับเราเอากระดาษไปปิดไว้นะครับส่วนอื่นก็จะสังเคราะห์แสงใช่ไหมแต่ส่วนนี้มันจะไม่สังเคราะห์แสงเนาะเขาบอกว่าอ่ะเราไปดูคำถามต่อเขาบอกให้ต้นข้าวโพดเนี่ยได้รับแสงเป็นเวลา3ชั่วโมงหลังจากนั้นนะครับนำใบที่ได้มาทดสอบด้วยสารละลายไอโอดีนจำได้ไหมนะครับกิจกรรมน่าจะ1.2นะครับที่ใช้สารละลายไอโอดีนทดสอบอะไร ใครตอบได้บ้าง ทดสอบอะไรครับ ถูกต้องนะครับก็คือทดสอบแป้งนั่นเองนะครับสารละลายไอโอดีนใช้ทดสอบแป้งหรือน้ำตาล นะครับเนาะอันนี้เขานะครับก็คือเขาเอามาทดสอบ นะครับเอามาทดสอบด้วยสารละลายไอโอดีนก็คือนะครับการสังเคราะห์แสงปฏิกิริยาการสังเคราะห์แสงที่ครูเคยให้จดจำได้ไหมนะครับก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์บวกน้ำเนี่ยนะครับเมื่อได้รับแสงแล้วก็นะครับเกิดขึ้นที่คลอโรฟิลล์แล้วเนี่ยนะครับองค์ประกอบที่ได้ก็จะได้น้ำตาลหรือแป้งนะครับได้แก๊สออกซิเจนแล้วก็ได้น้ำนั่นเอง นะครับซึ่งน้ำตาลหรือแป้งตรงนี้แหละนะครับที่เขาจะเอาไอโอดีนเนาะ นะครับไอโอดีนมาทดสอบ ต่อไปมาดูกันนะครับโดยเขาก็ให้มาทั้งหมด4 choice นะครับนักเรียนให้มาทั้งหมด4 choice เพื่อให้นักเรียนได้เลือกตอบนะครับ มาดูกันนะครับเขาบอกใบที่นำมาทดสอบแป้งนะครับจะมีลักษณะตามข้อใดเพราะเหตุใด นักเรียนลองคิดสินะครับกขคงนะครับกก็คือเป็นสีปกติเลย นะครับขอไข่ก็คือเปลี่ยนจาก นะครับสีปกติเป็นสีดำนะครับคอควายก็คือตรงบริเวณที่เราใช้กระดาษดำเนี่ยนะครับปิดไว้เนี่ยสติกเกอร์สีดำปิดไว้เนี่ยไม่เปลี่ยนนะครับแต่จะเปลี่ยนบริเวณที่โดนแดด ข้องอก็คือเปลี่ยนเฉพาะตรงที่เราใช้กระดาษสีดำพันไว้นะครับแต่ส่วนอื่นไม่เปลี่ยน เด็กๆลองช่วยกันตอบสินักเรียนก็จะตอบข้อไหนดี เด็กๆจะตอบข้อไหนดีครับ ใครตอบกอไก่บ้าง ใครตอบขอไข่ นะครับใครตอบคอควาย ใครตอบงองู นะครับ โอเคผมเชื่อว่าน่าจะมีคนที่ตอบถูกเนาะคำตอบที่ถูกต้องก็คือคอควายนั่นเองนะครับ เนาะคอควายคำตอบที่ถูกต้องนะครับเขาถามว่าเพราะเหตุใดในการนั้นเรา ให้เหตุผล นะครับนักวิทยาศาสตร์ต้องให้เหตุผลนะครับเวลาทำอะไรต้องให้เหตุผลเนาะ มาดูกันนะครับให้เหตุผลก็คือเราตอบว่า นะครับข้อคอควาย พูดนะครับ ข้อ คอควาย เพราะอะไรครับเพราะอะไรนักเรียนคิดว่าเพราะอะไรกัน โอเคเชื่อว่าจะ เพราะนะครับใบที่มี สีเขียวนะครับ และได้ รับแสง นะครับจะมีการสังเคราะห์แสง นะครับดังนั้นนะครับดังนั้น ส่วนของใบที่มีกระดาษสีดำปิดไว้นะครับ ของใบที่มีกระดาษ สีดำ ปิดไว้ นะครับส่วนของใบที่มีขนาดสีดำปิดไว้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นครับ ก็ นะครับไม่สังเคราะห์แสงนั่นเอง นะครับไม่สังเคราะห์แสง นะครับ โอเคพอมันไม่สังเคราะห์แสงก็ผลิตภัณฑ์ก็จะไม่เกิดก็คือน้ำตาลก็จะไม่เกิดถูกไหมนะครับพอน้ำตาลไม่เกิดปุ๊บเวลาที่เราใช้สารละลายไอโอดีนมาทดสอบเนี่ยนักเรียนคิดว่าจะเจอไหมถ้ามันไม่เกิด มันก็จะไม่เจอในบริเวณที่นะครับที่เราเอากระดาษหรือเอาอะไรมาปิดไว้นั่นเอง โอเคนะครับตรงนี้นะครับข้อหนึ่งก็เสร็จเรียบร้อยเนาะ นะครับถ้าสมมุติว่าใครยังไม่เสร็จนะครับสามารถกด stop ไว้แล้วก็จดตามก่อนได้นะครับหรือนะครับใครเสร็จแล้วนะครับก็ไปกันต่อเลย นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อสุดท้ายนะครับข้อสุดท้ายมี2ข้อเองน้อยไปไหมเนี่ยนะครับน้อยเนาะน่าจะน้อย นะครับข้อ2นะครับก็บอกนำผักชีนะครับที่ตัดส่วนของใบและลำต้นบางส่วนไปแช่น้ำนะครับวาง ให้มีแสงส่องเป็นเวลา 3-5 วัน จะมีลำต้นและใบเพิ่มขึ้นต่อจากส่วนขยายก็คือมันจะค่อยๆงอกขึ้นนั่นเองนะครับใครเลยเคยลองทำบ้างไหม นะครับที่จริงอ่ะนะครับพวกผักชีพวกอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่ามีรากติดมากับลำต้นเนี่ยนะครับนักเรียนไม่ได้กินรากมันหรือไม่ได้กินโคนต้นมันเนี่ยนักเรียนสามารถนำไปขยายพันธุ์ต่อได้นะครับนำไปปลูกต่อได้เนาะ นะครับก็คือเขาบอกว่านะครับจากสถานการณ์นี้ส่วนใดของพืชที่ยังทำหน้าที่และทำหน้าที่อะไร นะครับส่วนใดของพืชที่ยังทำหน้าที่และทำหน้าที่อะไร นะครับนักเรียนช่วยตอบดินักเรียนตอบได้ไหม นักเรียนตอบได้ไหม ลองช่วยกันตอบก่อนลองช่วยกันตอบก่อนเนาะ โอเคครูเชื่อนะครับว่าเด็กๆน่าจะนะครับ ตอบถูกกันบ้างนะครับเนาะก็คือส่วนที่ยังติดอยู่กับลำต้นก็คืออะไรครับ นะครับก็คือส่วนของรากและลำต้นนั่นเองนะครับ ส่วนของราก และ ลำต้นนะครับเขาบอกว่าด้านรากกับลำต้นทำหน้าที่อะไรนะครับ รากก็ นะครับรากจะ ดูด ซึมน้ำและ สารอาหารนะครับ เพื่อไป เลี้ยง ลำต้น นะครับ ส่วน ลำต้น ก็จะเกิด การ พัฒนา นะครับ และ แตกยอด ในที่สุด โอเคนะครับก็คือส่วนของรากและลำต้นนะครับ ที่ยังเหลืออยู่เนาะโดยรากเนี่ยจะดูดซึมน้ำ ดูดซึมอาหารและน้ำนะครับ เพื่อไปเลี้ยงลำต้น ส่วนลำต้นเองนะครับ เมื่อได้รับสารอาหารต่างๆ จากน้ำแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะนะครับนำไปเกิดเป็นใบนะครับ เกิดเป็นลำต้น เกิดเป็นยอดนะครับ ได้อีกในอนาคตนะครับ ซึ่งพืชแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีระยะเวลาที่มันจะแตกยอดที่แตกต่างกัน นะครับ โอเคนะครับ ถ้าสมมติใครยังไม่เสร็จตรงนี้ก็กด stop ไว้ก่อนก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครเสร็จแล้วก็ไปกันต่อเลย นะครับ สุดท้ายนะครับ เรามาช่วยกันสรุปกันนะครับมาช่วยกันสรุปว่าแต่ละ อย่างในดอกเนี่ยนะครับ แต่ละองค์ประกอบในดอกเนี่ยนะครับครูย้ำนักย้ำหนาเลยนะครับ ให้เด็กๆจะต้องมีความเข้าใจในส่วนนี้เนาะนะครับมาดูกันนะครับ ก็คืออย่างแรกนะครับ นักเรียนจะเห็นฐานสีเขียวเห็นไหม นะครับอันนี้แน่นอนเลย อันนี้ก็คือเกียบเลี้ยงนั่นเองที่มันเอาไว้ชูดอกเห็นไหมประคองดอกหรือชูดอกไว้เนาะ นะครับ ต่อไปถัดจากกลีบเลี้ยงขึ้นไปก็คือกลีบดอกนะครับ อย่างดอกที่เห็นนี่คือนะครับ มันจะมีกลีบดอกสีแดงนะครับ เพื่อนะครับ ดึงดูดแมลงนะครับ หรือดึงดูดสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นแหละไม่รู้แหละอะไรนะครับ เข้ามาผสมพันธุ์ให้มัน นะครับ ต่อไปก็คือเกสรเพศผู้ในเกสรเพศผู้เนี่ยก็จะมีการชูอับเรนูแล้วก็อับเรนูเนาะนะครับ ต่อมาก็คือในส่วนของเกสรเพศเมียก็จะมียอดเห็นไหมนักเรียนเห็นยอดไหมนะครับ เมื่ออับเรนูของเกสรเพศผู้เนี่ยมันพัดกระจายมาติดหรือแมลงมาทำอะไรเนี่ยนะครับ แมลงมันก็จะใช้เท้าเขี่ยเอาอับเรนูจากเพศผู้เนี่ยก็จะมาผสมกันในยอดของเพศเมียหลังจากนั้นนะครับ เมื่อผสมกันแล้วมันก็จะ ยังไม่ผสมข้างบนนี้ยังไม่ผสมเนาะนะครับ ก็อับทางเข้าอับเรนูพอดึงเข้ามานะครับ ก็จะลงมาตามท่อนี้นะครับ ลงมาตามก้านเกสรเพศเมียนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเข้ามาสู่ในรังไข่แล้วนะครับ มันก็จะมาผสมกับออวุล นะครับ แล้วมันก็จะเริ่มทิ้งกลีบดอกไป เริ่มทิ้งเกสรต่างๆไปนะครับ และสุดท้ายมันก็จะทำไมครับ เจริญเป็นผลนั่นเองนะครับ เจริญเป็นผลหรือเป็นผลไม้ชนิดต่างๆ ที่เรากินคือเรากินจากออวุลตรงนี้มาเลยนักเรียนเมล็ดมาเลย นะครับเนาะเมล็ดมาเลยนะครับ เหมือนกับเรากินรังไข่ของผลไม้นะครับ ของต้นไม้นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าใครมีข้อสงสัยมีคำถามอะไรก็ตามนะครับ ที่นะครับทำแบบฝึกหัดไปเมื่อกี้และอยากถามครูเนาะนะครับ ในคาบหน้านะครับ ก็คือในคาบของวันจันทร์ที่เท่าไหร่วันจันทร์ 16ใช่ไหมวันจันทร์ที่16สิงหานะครับเราจะมาเจอกันอีกครั้งนะครับในเวลาประมาณ วันจันทร์เราเจอกันกี่โมงนะเด็กๆวันจันทร์เราเจอกันตอนเช้าสิเนาะ11โมงถึงเที่ยงนะครับเนาะยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันวันนั้นนะครับแต่ถ้าใครสงสัยอะไรยังไงนะครับอยากติดต่อครูเป็นส่วนตัวนะครับไม่อยากแบบว่าหนูไม่อยากให้เพื่อนแบบว่าเพื่อนรู้เนาะว่าหนูสงสัยหรือเรียนช้าอะไรตรงนี้นะครับก็สามารถนะครับก็สามารถส่งแชทเข้ามาหาครูได้นะครับแชท Facebook หรือแชทไลน์ก็ได้นะครับเด็กๆบางคนมี Facebook ครูแล้วบางคนก็มีไลน์ครูแล้วนะครับก็สามารถนะครับทักมาถามปัญหาหรือพูดคุยกันได้ตลอดเวลาเลย นะครับ โอเคครับผมก็เนาะไม่มีอะไรมากนะครับก็ประมาณนี้นะครับเด็กๆจะได้นะครับมีเวลาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เนาะนะครับก็ประมาณ20กว่านาทีแล้วแหละใช่ไหมนะครับที่ครูอัดมา เนาะโอเคครับเด็กๆครับก็วันนี้นะครับก็เป็นวันแม่เนาะนะครับขอให้เด็กๆนะครับบอกรักคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับแล้วก็กตัญญูกตเวทีนะครับเป็นลูกที่ดีนะครับเนาะ นะครับแล้วก็นะครับอย่าลืมนะครับทำการบ้านด้วยนะครับเนาะทำงานด้วยนะครับแล้วก็เราจะเจอกันอีกทีก็เดี๋ยวเริ่มขึ้นเรื่องใหม่นะครับเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องอะไรเด็กๆพอรู้ไหม นะครับเรื่องต่อไปต่อจากเรื่องนี้เป็นเรื่องอะไรเอ่ย เดี๋ยวครูขอ stop share ก่อนนะครับสักครู่เนาะ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องอะไรครับ เรื่องต่อไป นะครับก็คือ เรื่อง แบบนะครับ เรื่องต่อไปเรื่องอะไรเอ่ย นะครับถ้าเป็นเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงเนาะนะครับเนาะแรงโน้มถ่วงเราจะมาเรียนเรื่องแรงโน้มถ่วงกันนะครับ ในวันจันทร์นะครับวันจันทร์เราจะเรียนเรื่องแรงโน้มถ่วงนะครับเสาร์อาทิตย์นี้นะครับเดี๋ยวครูจะอธิบายก่อนเนาะนะครับข้อสอบครูจะส่งให้วันเสาร์ตอน 8:30 นนะครับวันเสาร์ตอน 8:30 นครูจะส่งข้อสอบให้เนาะหลังจากนั้นนะครับนักเรียนสามารถทำไปได้เลยนะครับถึงวันอาทิตย์ที่ นะครับวันอาทิตย์ที่15สิงหานะครับเวลา 6 โมงเย็นนะครับครูจะปิดข้อสอบเนาะแล้วก็จะนักเรียนไม่สามารถทำซ้ำได้นะครับถ้าทำครั้งแรกแล้วนะครับครูจะเก็บเอาคะแนนครั้งแรกเท่านั้นนะครับเนาะจะเก็บเอาคะแนนครั้งแรกเท่านั้นนะครับที่นักเรียนทำห้ามซ่อมห้ามลอกเพื่อนเนาะอย่าลอกเพื่อนนะครับเนาะก็จะมีข้อสอบทั้งหมดนะครับ30ข้อก็คือจะเป็นอัตนัยเป็นปรนัยก็คือเลือกตอบเนี่ยประมาณ27ข้อแล้วก็เป็นเขียนอีกประมาณ3ข้อเนาะ นะครับ โอเคนะครับ ถ้าตรงนี้นะครับเนาะได้สั่งการบ้านไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันจันทร์ยังไงเราก็เดี๋ยววันเสาร์นะครับ ตอนเช้าครูจะส่งลิงก์ให้นะครับ ให้เด็กๆด้วยได้ทำกันด้วยนะครับ จะปรึกษาใครก็ได้นะครับ จะเปิดหนังสือดูเปิดอินเทอร์เน็ตดูสามารถทำได้เลยนะครับเนาะ โอเคครับเด็กๆเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเจอกันวันอีกทีวันจันทร์ดีกว่า นะครับ เราเจอกันอีกทีวันจันทร์นะครับเดี๋ยวถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็เดี๋ยวเรามาถกกันในชั่วโมงวันนั้นแล้วกันเนาะ โอเคครับเด็กๆวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ผมก็ ขอให้เด็กๆดูแลสุขภาพด้วยเนาะอย่าลืมการบ้านที่สั่งไว้ด้วยนะครับ ก็คือพักผ่อนออกกำลังกายแล้วก็นะครับกินอาหารที่มีประโยชน์นะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีในระยะยาวนะครับ โอเคครับเด็กๆนั้นวันนี้ก็เท่านี้เนาะนะครับเนาะโอเคครับ ตอนนี้ก็ ตีหนึ่งกว่าแหละครูอัดประมาณตอนกลางคืนว่าตอนประมาณตีหนึ่งกว่าๆนะครับ โอเคครับ ได้เจอกันเนาะครับผมครับสวัสดีครับ บ๊ายบายเจอกันครับ